เวอร์กิล ออร์ติซ ถูกหามส่งโรงพยาบาล fight กับเอมันตัส สตานิโอนิส ล่มไป โดยล่าสุดนั้นมีรายงานข่าวที่ได้รับการยืนยันมาจาก Golden Boy Promotion ว่า ทางเวอร์จิล ออร์ติซ ได้เกิดอาการเป็นลมวูบหมดสติ และถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเป็นการด่วน ทำให้เขาต้องถอนตัวจากการขึ้นชิงแชมป์โลกในรุ่นเวลเทอร์เวทของ ดับเบิลยู บี เอ กับทางเอมันตัส สตานิโอนิส เจ้าของแชมป์โลกรุ่นเวลเทอร์เวทของ ดับเบิลยู บี เอ ไป สำหรับการชกของพวกเขาจะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ และทำให้ทางสตานิโอนิสต้องถูกถอดชื่อออกจากรายการด้วยเหมือนกัน และมีการดันคู่รองในรายการขึ้นมาเป็นคู่เอกแทน สำหรับทางเวอร์กิล ออร์ติซ นักชกจากสหรัฐอเมริกา เจ้าของสถิติหรูชนะรวด สิบเก้า ครั้ง เป็นการชนะน็อกทั้งหมด สิบเก้า ครั้ง และนับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นต้นมา ออร์ติซมีผลงานขึ้นชกเพียงแค่ fight เดียวเท่านั้น โดยจากการประกบคู่ ห้า ครั้งในช่วงนี้ ก็จะจบลงด้วยการที่ fight ล่มมากถึง สี่ ครั้ง และตัวของเวอร์กิล ออร์ติซ เป็นคนที่ถอนตัวไปอีก สาม ครั้ง และส่วนมากก็จะมีปัญหามาจากเรื่องสุขภาพนั่นเอง